น็อก ไซส์เดียวกัน น็อก ไซส์เดียวกันเลย หันหน้าเข้าอีกแล้ว สูตรเดิมเลยครับ หันหน้าเข้านี่เล็งหัวเลยฮะ เอาไงนี่ <laughs> ไซส์เดียวเลย อย่างนี้ผมบอกเมื่อก่อนตอนมันตัวเล็กๆอาจจะเป็นปลาคอกนะฮะ ได้ไหมเนี่ย ติดกิ่งไม้ ผูกไว้ก่อนได้ไหม ดอกน่าจะติดกิ่งไม้อะ ผูกไว้ก่อนก็ได้ฮะลูกดอกเรามีเยอะอยู่ ผูกไว้รอบทิศเลย อ่ะผูกไว้ก่อนนะ นี่ก็บอกมาน่าจะหกกระบอกมั้งอ่ะ ผูกไว้ก่อน มา กระบอกเยอะ เวลาเจอปลาก็ได้เปรียบนะ วันนี้ใช้ลูกอย่างเดียวนะฮะ สว่างมันเยอะ ไม่ได้ยิงไกลยางเราแรงอยู่แล้ว ใช้ยางสิบห้าตัดสิบแปดเนี่ยตึงๆเลยฮะชักเจ็ดสิบห้า นะเดี๋ยวลุยกันต่อฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
แล้ว อี พี หนึ่งอยู่ไหนอะพี่
ก็ลงไว้ก่อนหน้านี้ไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง
โอ้
ตามไปดู ลง อี พี สองก่อนนี่กำลังตัดอยู่นี่
อืม โอ้สองมาก่อนหนึ่ง
เออไปดู อี พี หนึ่งเดี๋ยวแปะไว้ให้
โอเคครับโอเคครับ
โอเค นี่กำลังตัด อี พี สอง โอเคนะ
โอเคโอเค
ทีละตัว ตัวใกล้ก่อนตัวนี้น่าจะง่ายกว่า นี่แดดร้อนนะครับผมแต่วันนี้มาช้านะครับผม จะลงหมายนี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะฮะ เราจะได้ลงหมาย น่ะยิงเข้าหัวเหมือนน็อกแต่ก็ยังฟื้นฮะ ทนอยู่นะพวกนี้ อ๋อก็บอกเราหลุดแล้วนะ นะไม่เป็นไรมีทุ่นอยู่หรอก นะกระบอกลวงน้ำ <laughs> ลืม ลืมปลดล็อกก่อน เรือบันไดนี้เป็นของนติกนะครับผม ผมซื้ออุปกรณ์แล้วยังไม่ได้ทำเนี่ย ของผมจะทำเป็นใส่ทุ่นนะฮะ ทุ่นสองข้างแต่ยังไม่ได้ทำ โอ้ย ไหนไหนไหน เข้ากลางอยู่นะ โอ้ยกิ่งไม้แห้งๆนี่ก็พันได้เนาะ มา ขึ้นเรือ ไซส์พอๆกันเลยฮะ คอปลาคอกเดียวกันหรือเปล่า นี่เข้านี่ ลูกเงี้ยงเดียวนะนี่ อ่ะมันมาเดี๋ยวไปเอาอีกตัวนึงอยู่นั่นฮะ อุปสรรคของเรือบันไดรุ่นนี้นะครับผมนี่ฮะ ติดป่านิดเดียวก็ไม่ไปนะ ปลาอยู่ตรงนี้ฮะ สิบกว่านาทีแล้วยังเข้าไม่ได้ละ หมุนเข้าไงวะเนี่ย ไป โอ้ยก็จะแหวกเข้ามาได้ครับ เรือแบบนี้โคตรเป็นอุปสรรคในการเข้าป่าอย่างนี้เลยฮะ ดู ตัดภาพไม่ได้ใช้เวลาเป็นสิบนาทีแล้วนะครับ พอจะเข้ามาถึงปลาตัวนี้ได้ โอ้ย พอเอ้ย ปลามาก่อน โอ้ย ปลาขึ้นเรือก่อน ติดอะไรแล้วนี่ ติดอะไรแล้วนี่ ปลาอยู่แค่นี้เอง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ปลาเราน็อกไปแล้ว ขึ้นหายใจไม่ได้น็อกแล้วฮะ โอ้ นี่ฮะ เหนื่อยแล้วฮะกว่าจะเอาได้ นั่นไหนนัดซ้ำนี่ ดูไม่ออกเลยฮะ อันนี้น่าจะนัดแรกอันนี้น่าจะนัดซ้ำ ฉีกเนื้อแล้วฮะนี่ อ่ะมันหมานครับ ใส่เดียวกันหมดเลยปลา ลืนต่อครับ ขออนุญาตสางเรือออกจากนี้ก่อนฮะ แจ๋วครับ เฮ้ยจะดู ไม่จะดูอีกนี่ ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี่ ลงมาตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้นี่ จะดูลงมา กำลังจะเรือออกไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงไป นี่ไงนี่ไง หมดไปแล้วไปไหนละ โอ้ยไม่หายเหนื่อยแล้วไปไหนละ หายไปแล้ว โดน โดน โดนโดนโดน โอ้ย หนังชีวิตอีกแล้ว เพิ่งเอาปลาตัวนี้ขึ้นเรือ กำลังสาวสารสางเชือกอยู่เลย ลอยมาข้างเรือเลย โอ้ยเหนื่อย ขออภัยเสียงหายใจนะ ติดอีกแล้ว เพิ่งเอาเรือเข้ามาได้เนอะ ติดอีกแล้วนู่น หมันหมาน ผูกไว้ก่อนนะ ดินดี โดน โดนอยู่ลึกด้วย โดน โดนอยู่ลึกด้วย ไวช่อนหรือไอโดครับ โอ้ย ติดอีกแล้ว โอ้ยติดอีกแล้วหนังชีวิตอีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว ไม่ยอมจิบนะฮะผม มุดป่าอีกแล้วนี่ตัวหนึ่ง ใส่ต้องเข้าช่องนู้นแล้วฮะ ไปนู่น โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยแต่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  ยังอยู่ยังอยู่ ดินเก่งซะด้วย ไหนอะไหนอะ ไม่อยากดึงเยอะฮะขาดเนื้อแน่นอนถ้าดึงเยอะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่ไปเอาเลย อืม คอกเดียวกันหมดใช่ไหมนี่ไซส์เดียวกันหมดเลย แต่น่าจะเป็นชะโด แต่อยู่ลึกๆตอนแรกมองเป็นปลาช่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อืม ไม่ยอมมาใกล้ใช่ไหม ไม่ยอมมาใกล้ใช่ไหม สับไกลเลยอุ๊ยอุ๊ยสายบาดมือ <laughs> น็อกไหม นี่ จะเป็นตัวแรกที่ไม่พันป่าหรือเปล่า เรียบร้อย ติดติด ติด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  ติด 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 อ่ะสาวมาเลย รอมาใกล้ๆไม่มาครับ หันข้างให้สับเลยฮะ สาวเชือกเลยฮะ อุ้ยลูกถอนลูกถอน แต่ก็ได้อยู่ ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ นี่ นี่ตัวล่าสุดครับ มันก็จะดึงแมลงสาดสาวมาวิ่งปื๊ดแหลก แสบมือเลยฮะ นี่ใสสวยอยู่นะฮะ ใสสวยอยู่ เหนียวแทบไม่ละ โอ้เกือบไม่ได้กินเนี่ย โดนท้องนิดเดียว รู้จะขาดเนื้อแล้วครับนี่ อ่ะมันหมานฮะ ปลดปลากันอุ้ยโดนเต็มอยู่ฮะนึกว่าไม่โดนเต็ม โดนเต็มอยู่นี่ไง ย้ายปลาไปโน่น หมานหมาน ตัวนั้นเราก็ยังไม่ได้ปลดเลยฮะ เดี๋ยวใกล้เวลาจะได้ไปรับ นัดต้นกับนัดติ๊กนะฮะ แก้วครับหมันหมาน ไปเรา เดี๋ยวเผื่อเวลาไปรับไอ้นัดต้นกับนัดติ๊กเดี๋ยวไปเอาปลาสองตัวนี้ก่อนฮะ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาแหวกไปเอาปลานานขนาดไหนฮะ เรือแบบนี้นี่ไม่เหมาะกับการแหวกปลาครับติด อ่ะเดี๋ยวเรา ใช้ความสามารถไม่รู้จะลงไปได้ไหม แหวกไปได้หรือเปล่าไม่รู้ มาเดี๋ยวปลาแล้วยังไง โอ้ก็จะแหวกไปได้ครับ โอ้ นี่ละสาย นี่ตัวแรก ตัวไหนสงสัยจะได้มุดน้ำไปเอา เรือเข้าไม่ได้เลยครับผมติดแงกเลย บุกป่าอย่างนี้เรือแบบนี้บุกยากมากฮะ อ่ะโอ้ยโดนมินหลัง เอ้ยไม่มินโดนเต็มอยู่นึกว่ามินละ อือหือก็จะแหวกป่าเข้ามาได้ฮะไซส์เดียวกันหมดเลยฮะ หมันหมานครับ ดูกันต่อครับ ในหนึ่งฮะสงสัยตัวนั้นต้องแก้ผ้าลงไปแล้ว ไม่งั้นไม่เสร็จง่ายฮะ สรุปนะครับผมตัวนี้ฮะเป็นปลาช่อนนะฮะ ตัวนี้ต้องว่ายน้ำเข้าไปเอานะครับผมเพราะว่าเอาเรือเข้าไปไม่ได้มันติดไม้ครับถ้าเอาเรือเข้าไปนี่หกโมงไม่รู้จะเข้าไปได้เปล่าฮะ นี่หันด้านข้างอันนี้ให้ เกือบขาดเนื้อแล้วนี่ดึงมานี่ นิดเดียวก็จะขาดเนื้อแล้วนี่ ปลาช่อน ใสสวยนะน่าจะโลกว่าครับตัวนี้ อยู่ใต้น้ำมันไม่ขึ้นจิบนะฮะ ดีที่ตัดน้ำเอ่อตัดน้ำถูกนะ อ่ะผลงานรวมของผมวันนี้นะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต้มนะครับผม แจ๋วเดี๋ยวไปรับไอ้ พระอาทิตย์จะตกดีนะเดี๋ยวไปรับน้าติ๊กกับน้าต้นนะครับผมนี่ก็เปียกนะลงน้ำ โอเคครับไป ดีนะต้นเก่งเรื่องปีนป่าย เอาแล้วกระเป๋าอ่ะ
ปีกไปใส่ล่ะ
<laughs> อยู่ข้างบน
มาดิอย่าโยนมาดิเห็นว่าเขาบ่ได้ปลาก็ได้
เออ
โอ้ยตัดงาใหม่บางทางกันบ่ได้หรอกสัน
ฮะ ซับ
ใหญ่อยู่ของอยู่
ไซเนี่ยเยอะ อย่าเพิ่งลงคลิปอย่าเพิ่งลงรูปนะฮะ นู่นแหละ
ไม่มีใครรู้หรอก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายแตก
ตายตอนจบไหมโอ้โอ้จับเชือกที่ จับเชือกเออ อืม เอา เมื่อตัว อ่ะเดี๋ยวรับนาติกแล้วไปงมปลาอีกตัวนึงของนาติก ใหญ่ไหมตัวนี้ ชะโดเหรอ ปะโถเขาก็หมานเท่าไหร่
เข้ามาเรือดำน้ำเข้ามา
ของเรานี่อะไรเนี่ย เจ็ตสกีเนี่ย น้อยๆนี่
เรือบังคับ
เรือบังคับ ฮุส ถ่วงกัน แต่คนหน้านอนจริงเนี่ย เอาลงมาหน่อยนะปืนเนี่ยมันล่วงอยู่ดิ เขย่าไปเขย่ามานี่มันล่วงอยู่ดิ พายเซวันนี้พายเซ โหแต่หกตัวหกโลกว่านั่นก็สุดแล้ว มาเจอชะโดคอกอีก
ทุกคนยืนคนละฝั่งนะครับ พร้อมออกเรือนะครับ
เออ อย่าหาทำ อุ้ยยังอยู่อยู่นี่ไง
ผมงั้นเหยียดจริง
ใช่เหรอ ไม่ดี ไม่ดีงบงบอยู่นี่ไง
แม่น
ฮุส โอ้ หนาวครับน้าต้นหนาว
ลูกยาวปะ
แม่นแม่นแม่น
ไม่ต้องจับไป
หืมไหนไหนไหน
ฮะโอเคโอเค
ผมดาวมากเลย
อือหือเอาได้ตัวแล้ว โอ้ โห เข้าหางโอ้ยจะถอนแล้วนี่
โอ้โหดาวดาวดาว
ดู ติดนิดเดียวเอง
พี่ต้องขยับถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ดึงขาดเลย เดี๋ยวมีอะไรตัดไหมเนี่ย
หยิบได้กระเป๋า
มันถอดง่ายอยู่พี่ต้อม
ปวดง่ายอยู่
ตึงเลยนี่ อย่าไปเสียเวลาสงสารคนหนาว
ถอยหลังหน่อยพี่
มาเดี๋ยวถ่วงให้นะต้นขึ้นกันนะ
โหนาติก
ที่บอกเขาว่าที่ซอกดาบลงไป
ฮีโร่เลยวันนี้สุดยอด โหไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ว่ามันไดโนเสาร์ ของเรานะดูดิเล็กไปเลย
ตอนมุดลงไปอุ้ย หนาวแห้งแบบ ที่บอกเขาว่ามุดน้ำเย็นเป็นตะกี้
ป่ะ เราได้ปลาขึ้นมาแล้วนะ
ยังเคยเป็นทหารมาอยู่
นี่
ทหารกับบริบุตรน้ำเย็นดิ
โน่น มาเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นฝั่งก่อนนะครับ
เอาสายก่อน
อันนี้เจ็บไหมนี่
ยังอีกไกล
ไป
ไปไหม
ไปช่วยติ๊กเลย
เอา
จับดอกมันมีสอบแล้วเนาะ จับไง
ร้อยร้อยค่อยเอา ค่อยเอาลงไง
อันนี้ของพี่ต้อมป้าพวง
พวง
มันก็หัวจักว่าเว้ยไรกัดมันเลย เอาหนังก็ได้
ตัวตัวนี้ใหญ่กว่า ป้า
คู่กันเลยวะนี่
คู่กัน
ไดโนเสาร์
ตัวนั้นมีเจ็บ
รถถัง
อะไรของใครเนี่ย
อันนี้ปลาช่อนนี่
ใช่ได้ไปช่อนตัวนึง มาเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันก่อนนะครับผมมันมืดแล้วกว่าจะเอาเรือขึ้นจากน้ำได้ครับผม วันนี้นติ๊กทำ ผลงานได้สุดยอดนี่ดูก่อนของนติ๊ก
แฮชแท็ก
ไซส์ไซส์ไดโนเสาร์นะครับของนติ๊กตัวนี้ตัวนี้ชั่งไปแล้ว
ตัวยาวนึง
อ่า หกโล หกโลเจ็ดตัวนี้ ชั่งตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะ ตัวนี้ลูกดอกงอตัวนี้ได้ตอน ตอน อ่าล่าสุดนะครับผมที่ ไปดำน้ำเอากันอ่ะเดี๋ยวเทียบตัวนี้ ตัวนี้ชั่งไปแล้วนะหกโลเจ็ดนะเดี๋ยวมาชั่งตัวว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นี่ศูนย์ศูนย์นะ
เดี๋ยวตัวนี้ดูขึ้นล่าสุด
อืม
ใช่ อุ้ย
ยิงโดนยิงโดนหาง
เกือบไม่ได้กิน
โดนตรงนี้
เกือบไม่ได้กิน
ไม่ดึงเลยแหละรู้เลย
สายร้อยปอนด์นะ โอ้ย
เจ็ดไหม
หกสาม
โอ้ ห้าจุดเก้าครับเกือบหกกิโลห้าจุดเก้าเก้าอ่ะ
โอ้ เล็กกว่าเหรอ
อีกนิดเดียวก็หกโล
ถ่ายรูปมา
ถ้าไม่ตายก็จะได้อยู่
เดี๋ยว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 
มัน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 ผอมมากมันยาวด้วย
อ๋อหนัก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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อายะ พอยังโอเค ก็สรุปโทฟี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม
ตัวแรก
ตัวนี้อ่าหกโลเจ็ดนะครับผมนติกทำแฮตทริกเดอะแบกของเรานะนติกได้ผลงานหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
หก
นี่ของนติก อันนี้ของผมได้เจ็ดตัวกับปลาน้อย
ครับ
ส่วน
ปลาช่อนด้วย
เอ็กครับเอ็ก
อืมได้ปลาช่อนตัวหนึ่งด้วย
ผมได้เอ็กครับ
แล้วแล้วต้นล่ะ
เอ็กครับเอ็ก
เอกเอก
เอ็กที่แปล
เอกเอกอีก
อันนี้เขา
ว่าไข่ครับ
ไม่มีนะต้นกันไม่ได้เอ้นะต้นคนมุดเอานะครับผม
อ่า สายดำสายดำ
ก็วันนี้ถือว่า คุ้มค่ากับความเหนื่อยนะครับผม แต่บอกเลยว่าถ้ามาคนเดียวนี้เรียบร้อยฮะ
ไม้ใหม่ไม้ใหม่
ใช่ต้องมาต้องมาเป็นทีมครับมาอย่างนี้เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกเดี๋ยวตามตามมาซ้ำหมายนะต้อมผมบอกก่อนนะว่าคลิปผมเนี่ยไม่เคยไม่เคยออกมายิงปลาปุ๊บแล้วก็ตัดคลิปลงเลยนะครับผม
แตกครับ
คลิปอ่ะจะตัดลงบางทีเป็นเดือนสองเดือนนะครับผมบางคนแบบว่าเอ้ยผมอยากไปยิงบ้างนะต้อมพาผมไปหน่อยบางทีหมายมันแตกแล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้ห่วงหมายนะอันนี้คือความเป็นจริงคืออย่างผมทำอ่ามาออกหมายเหนื่อยเงี้ยพรุ่งนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปอยู่แล้ว อาจจะเป็นเร็วสุดนะคือสองอาทิตย์นะคลิปถึงจะลงเพราะฉะนั้นหมายมันอาจจะแตกแล้วก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้การันตีนะสำหรับใครจะมา
แต่ไม่แตกก็แวะมาดูเอาเองอ่ะ
ใช่ถามว่าห่วงไหมไม่ได้ห่วงครับหมายธรรมชาติทั้งนั้นนะครับผม
อืม
ไม้มาหา
นี่ผลงานของเรา ดูที่ โอ้โหสุดยอดครับ ว้าว
อืม ฝีมือนะปิ๊ก
โอเคเดี๋ยวยังไงอ่า ต้องขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เหนื่อยมาก มาทำอะไรกิน
โอ้โหเดี๋ยววายย่อวายย่อว่าแต่ละคนวายย่อ
ไดโนเสาร์
ใหญ่แฮง
ได้ช็อตยิงอยู่
ไม่ได้
ไม่เห็นนานแล้วเนาะ
นะเนี่ย
ไม่ได้นานเลย
เออไซส์เนี้ยไม่เจอนานแล้ว
ไม่ชะโดเนี่ยผมไม่ได้เจอประมาณเจ็ดเดือน
โอ้พี่ตอมเหมือนกัน
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยที่
หก
เออ
ปีนี้นะ
เจ็ดเดือนแล้วนะ
ใหญ่มาก
ตั้งแต่โอ้
โอ้โหล่องมาเป็นเสาเลยเนี่ยดู
เนาะ
เป็นแท่งเลย
ไทยนี่
ตัวแรกแน่นอน โดดโดงโดงโดง
อุ้ย
ลากเรือเลย
น่าจะได้ช็อตยิงเนาะตัวแรก
ได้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 แต่แต่เป็นช็อตยิงไกลๆนะเปิดกล้องทันพอดี
อ๋อ
ช็อตยิงไกลๆช็อตแรก
โอเค
อยากอยากทำไอ้นั่นนะ อะไรวะ เหมือนแบบว่ากำลังถ่ายรูปปลาตัวเล็กๆกันแล้วแบบพี่ต้อมเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มองหน้าเห็นไหมเหมือนไอ้คนดำน้ำอ่ะเคยเคยดูไหม
อ๋อ
อ๋อเห็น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 
ทำยังไงถึงจะได้วะ
จัดจ้า เอาร้อยกันเป็นพวงจ้า
เออเราฟังเรื่องแบบ
เออพอรถแข่งแล้วแข่งไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูเฉย
มีแต่ห้ากับ
ครับ